ติดตามต่อไป มีอีกมากมายกำลังมา ข้อความจากไธมัสและเราคือกลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม โดยแดเนียล สครันตัน ขอให้พระเจ้าอวยพรเราคือไธมัสเราคือกลุ่มของปรมาจารย์ที่บรรลุธรรม เราอยู่ที่นี่เพื่อสอนสิ่งที่เรารู้เพื่อสั่งสอนคุณและแบ่งปันแนวคิดของเราเกี่ยวกับวิธีที่คุณจะใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับแหล่งกำเนิดเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันและเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณเราคิดว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในตอนนี้ด้วยคำสอนเกี่ยวกับตำแหน่งที่คุณอยู่และเหตุผลที่คุณอยู่ที่นี่ผู้ที่ได้รับข้อความนี้จะถูกจัดว่าตื่นตัวแล้วและคุณอยู่บนดาวเคราะห์และมิติที่คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่อยู่ในที่คุณอาจถามตัวเองว่าฉันมาที่นี่เพื่ออะไร ความจริงคือคุณอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยเหลือคุณอยู่ที่นั่นเพื่อนำจิตสำนึกที่สูงขึ้นมาสู่จิตสำนึกส่วนรวมนั้นและคุณจะทำได้ดีที่สุดเมื่อคุณเป็นตัวของตัวเองดังนั้นแม้ว่าพวกเราที่เป็นปรมาจารย์ที่บรรลุธรรมจะใช้ชีวิตบนโลกมาหลายชั่วอายุคนแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณควรเป็นเหมือนพวกเราทุกคนคุณถูกกำหนดให้เป็นตัวคุณเองไม่ใช่ใครอื่นและการที่คุณเป็นคุณคุณมอบพลังงานให้กับพลังงานส่วนรวมและคุณช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจมากขึ้น จงจำไว้ว่าคุณจะไม่มีวันได้ไปที่ไหนเลยเว้นแต่การที่คุณและผู้อื่นจะได้รับประโยชน์จากการอยู่ที่นั่นดังนั้นผู้ที่ต้องการกลับบ้านหรือออกจากร่างกายของตัวเองจำเป็นต้องยอมรับในสิ่งที่คุณอยู่และในสิ่งที่คุณอยู่ก่อนนั่นคือวิธีเดียวเท่านั้นที่คุณจะไปถึงที่ที่คุณต้องการได้และการเป็นตัวของตัวเองคุณจะช่วยให้ผู้คนจำนวนมากได้ขึ้นไปสู่มิติที่ห้า ของการดำรงอยู่ร่วมกับคุณเชื่อเราเถอะว่าหากคุณเพิ่งย้ายไปยังมิติที่ห้าในตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณละทิ้งผู้คนนับพันล้านคนและคุณไม่ต้องการมีความรู้สึกเช่นนั้นดังนั้นจงผ่อนคลายในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้และพึงพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่จำไว้ว่าคุณได้รับแนวคิดและแรงกระตุ้นที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ดำเนินการต่างๆตลอดเวลาคุณอยู่ที่นั่นเพื่อสร้างสวรรค์บนโลกและคุณอยู่ที่นั่นเพื่อยึดเหนี่ยวพลังงานกาแล็กซี่ที่คุณกระตือรือร้นที่จะเคลื่อนไป เมื่อคุณต้องการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามในความเป็นจริงของคุณขั้นตอนแรกคือการยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่เสมอจำไว้ด้วยว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วและสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญอยู่ในขณะนี้คือวิธีที่จะอยู่ที่นั่นและวิธีที่จะเป็นตัวของตัวเองคุณไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นในทุกเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อเราที่มองคุณผ่านสายตาที่ไม่ตัดสินเสมอ นอกจากนี้เราต้องการให้คุณตระหนักด้วยว่าการอยู่ในร่างกายของคุณ การลงหลักปักฐานทำให้คุณมีโอกาสที่จะรู้สึกถึงความปีติยินดี ความสุขความเบิกบานใจความรักความตื่นเต้นมากขึ้นดังนั้นจงผ่อนคลายในร่างกายของคุณลงหลักปักฐานอยู่กับปัจจุบันและจดจ่อกับหัวใจให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และจงรู้ว่าจะมีคำแนะนำและโอกาสตามมาทีหลังเราไม่ได้พูดถึงแค่จากตัวเราเองหรือจากตัวตนและกลุ่มอื่นๆที่เชื่อมโยงกันเรากำลังพูดถึงการสื่อสารโดยตรงของคุณที่มาถึงคุณในหลากหลายวิธีจากผู้นำของคุณจากตัวตนที่สูงกว่าของคุณและจากผู้ช่วยของคุณทุกคนโปรดติดตามเพราะยังมีอะไรอีกมากมายที่จะเกิดขึ้น นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้เราคือไธมัสและเราคือกลุ่มปรมาจารย์ผู้บรรลุธรรม